วัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ขี้วัวราคาดีกว่าวัวนะถ้าเป็นเดือน เดือนหนึ่งก็ขายได้ละ อยู่ที่ 1,100 2,000เงี้ยเดือนหนึ่งนะ
ขี้วัวนะ
ค่ะ
เอ้ยยะ
ถ้าเรากรอกขายได้ดีๆนะ
อื
เราผสมมาคือเขาจะมีคนมารับซื้อ
ม ครับผม
อาณาเขตนี่แหละ ทีหนึ่งละ500
อืม
1,100เงี้ยเราก็กรอกใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
ครับผม
แล้วก็รอเขามาเอาไป
โอ้ดีมากเลยนะ
ผลสุดท้าย ตัววัวกับขี้ บางทีเราได้ขี้ราคาดีกว่าวัว <laughs> จริงนะ
ผมว่าจริงเลยนะ อา
เชื่อไหม
ใช่ครับถ้าเกิดว่าขายวัวก็หมดเดือนนี้แหละแต่ขี้มันออกทุกวันนะ
ขายหมดเลย ใช่
อา
เก็บไว้เอาขี้ไป
อ๋อ มาตีราคา2-3,000แบบนี้เลยนะโอ้
ใช่ก็ตีราคาให้เราอย่างนี้แหละ
โอ้ทำไมเขาตีราคาดูถูกคนเลี้ยงจังเลยนะ
เอา
อา
เอาอันนั้นมันอยู่ที่พวกเขาคือหน้าที่พวกเขาไง
อืม
มันเราหน้าที่เราก็คือก็อยากได้ราคาเนาะแต่มันไม่ได้อะทำไงอะ
ครับ ถ้าตัวผู้ตัวนี้นะ3,000 4,000ผมว่าก็ไม่ใช่ธุระแล้วนะ
ไม่ใช่จริงไม่ใช่ธุระแล้วเก็บไว้ให้มันดูมันขี้ไป
อา ครับผม อืม
ขี้เอาขี้มันอย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งได้100ก็ยังดีนะ
ครับผม
ถ้าปาไปเดือนหนึ่งแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ยน่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็ได้ราคาเท่าๆกับ <laughs> ตัวเนี่ยเตรียมตัวจะเข้าคอกแล้วแต่นักเรียนผ่านก่อน
อืม อ๋อ
ต้องไว้คอกนู้น
สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ <laughs> ถ้าสู้ที่ไม่สู้ไม่ได้
<laughs> คุณยายนักสู้นะ
มันก็ต้องสู้เพราะว่าอะไรมันมาแล้วมันก็ต้องสู้
อืม
มันก็เหมือนกับนักรบมาแล้วเนาะ
ทำไมครับคุณยาย
ก็ ลงมาแล้วก็ถ้าไม่หนีก็อยู่อะไร
อ๋อ
<laughs>
ตอนนี้เราสู้อย่างเดียวเลยนะ
สู้อย่างเดียวค่ะไอ้สองตัวเนี้ย เราเอามา2 2 2 5
อืม
ตัวนั้น25ตัวนี้45
ครับผม
สุดท้าย ตัวละ8,000 7,000 9,000เออสู้ไว้ก่อนไว้เก็บไว้ก่อน
อ๋อ
<laughs>
คือจำราคาได้ทุกตัวเลย
ใช่ทีนี้
25,000 45,000 25,000
สุดท้ายเขามาให้ตัวละ8,000 4,000เงี้ยมันก็ไม่โอนะ
อืม
แต่ก็จำเป็นก็ต้องเลี้ยงเขาไว้
ครับผม
อย่างน้อยก็ได้ขี้ไปลงนา
อา
แล้วสุดท้ายก็ได้แรงเราก็ได้ทำงานด้วยเราก็ได้ นั่นนี่นู่นนั่นแต่ก็บอกจริงๆนะมันก็ไม่พอใจอยู่แล้ว
ครับผม ทำไม
เพราะว่า ราคาของเขาอ่ะมันไม่โออยู่แล้วแหละ
อืม ถูกมากๆนะ
ถ้าหาก ข้างหน้ามันได้ราคาดีกว่านี้ก็ลืมตาอ้าปากได้แหละ
ครับผม
เพราะว่าคนเราไม่ได้มาด้วยลำแข้งมันก็ต้องได้ด้วย ความคิด
อืมโอ้คำพูดนี้ดีอีกแล้วนะ ไม่ได้มาด้วยลำแข้งลำขาแต่มาด้วยสมองนะอ๋อ
มาด้วยสมอง ถ้าเราไม่ทำด้วยสมองทุกอย่างมันไม่ได้มาอย่างนี้หรอก
ครับผม
แต่แรกกับพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้อะไรมาก็เอาแค่แรงมา
โอ้
สมองมาแค่นั้นเอง
อย่าบอกนะว่าสู้ด้วยตัวของตัวเองหมดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มันมีมั่งแหละสมองที่มาอยากจากธนาคารมั่งจาก
ครับผม
ความคิดเหรอหลายๆทางเนาะ
ครับผม แต่เห็นคุณยายบอกว่าเมื่อกี้คุณยายจะขายตัวสีขาว แล้วคุณยายบอกว่าไม่ขาย
อืม ไม่ขาย
ทำไมถึงยังไม่ขาย
เพราะว่ายังเรามีธกสต้องเคลียร์
อ่า
อย่างน้อยก็ธกสธกสธกสอยู่คิดอยู่ในใจทุกวันเนี้ย
เอาง่ายๆคือเมื่อกี้เนี่ย คุณยายบอกว่าถ้าขายตอนนี้ก็ใช้หมดตอนนี้เลย
ใช่ เงินกับคนน่ะ หนึ่งครอบครัวเราก็ต้องใช้แต่เงินอย่างเดียวอะทุกวันเนี้ย
ครับผม
ถึงแม้จะปลูกผักได้ทำนั้นนู่นทำนี่ได้ต้องเงินอยู่ดีอะ
ครับ อืม
ก็เห็นเงินน่ะ
ครับผม
ต้องกินต้องอยู่เช้าเช้าค่ำๆมานั่นเห็นไหมื
อ ม
คนที่ใช้เงิน นี่
โทรศัพท์หน่อย
คนนี้ก็ต้องใช้เงิน
สวัสดีครับลูก
คนใช้เงิน
เอาง่ายๆนะผู้ชมครับ คือถ้าเกิดว่าขายปุ๊บหมดปั๊บแน่นอน
ใช่ค่ะ
ต่อให้มีวินัยแค่ไหนก็ช่างนะ
ขณะ ใช่
อ๋อ
มีวินัยขนาดไหนตื่นเช้ามา100 200 300เพราะทุกวันนี้มันไม่มีรายได้อะไรมาจากทางไหนแล้วก็ได้จาก
ครับผม อ๋อ
หนึ่งถ้าหากเราไม่ได้ขายวัว วันหนึ่งเราก็ได้เงินมาจากลูกจากหลานมั่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็โอเค
ครับผม
มีข้าวกินนิดๆหน่อยๆมันก็ประหยัดประหยัดไปมันก็สู้ๆไปเรื่อยๆแหละ
อืม พอเอาตัวรอดได้นะ
ใช่ค่ะ
แต่
มันก็ไปเรื่อย
ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าขายปุ๊บเนี่ยหมดปั๊บแน่นอน
ๆโอ้ยขายปุ๊บก็ เจ้ากรรมนายเวรเยอะอยู่แล้ว
เมื่อกี้คุณยายอยากจะขายตัวไหนนะ
<laughs> ตาก็บอกว่าขายตัวสีขาว
อ่า
ทีนี้เราบอกว่าหยุดก่อนไม่ขายค่ะไม่ขาย
ครับผม
ไม่ขายเพราะว่าตัวนี้มันท้อง
อ่า
แม่ลูกเนี่ย
ครับผมตัวละเท่าไหร่
แต่จะ ยังไม่คิดราคาค่ะ ตอนนี้ราคาไม่สวยเลย
ไม่น่าพอใจเลย
ไม่น่าพอใจจะเก็บเอาขี้เอาขาย3
อืม
ศอก ถุงละ30 บาท20 บาทก็ยังได้
อ๋อ
ค่าขนมเด็ก
ขี้วัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ขี้วัวราคาดีกว่าวัวนะถ้าเป็นเดือน เดือนหนึ่งก็ขายได้ละ อยู่ที่ 1,100 2,000เงี้ยเดือนหนึ่งนะ
ขี้วัวนะ
ค่ะ
เอ้ยเยอะ
ถ้าเรากรอกขายได้ดีๆนะ
อื
เราผสมมาคือเขาจะมีคนมารับซื้อ
ม ครับผม
อาณาเขตนี่แหละ ทีหนึ่งละ500
อืม
1,100เงี้ยเราก็กรอกใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
ครับผม
แล้วก็รอเขามาเอาไป
โอ้ ดีมากเลยนะ
ผลสุดท้าย ตัววัวกับขี้ บางทีเราได้ขี้ราคาดีกว่าวัว <laughs> จริงนะ
ผมว่าจริงเลยนะ อา
เชื่อไหม
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าขายวัวก็หมดเดี๋ยวนี้แหละ แต่ขี้มันออกทุกวันนะ
ขายหมดเลย ใช่
อา โอ
ก็ฉัน้ก็ได้ใส่ทุ่งนาใส่สวน
อื ม
มีสวนเป็นของตัวเองเป็นเจ้าของโคกหนองนาโมเดล
ครับผม
ของในหลวงอยู่
อ๋อ อย่าบอกนะว่าขี้ก็เอาต่อยอดได้
ใช่ค่ะขี้ก็ต่อยอดได้
อ๋อ แสดงว่ามีเงินเข้าบ้านก็คือจากผักจากอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ วันหนึ่งกี่บาทครับคุณยาย
ก็หนึ่งก็บางทีเราก็ได้100 30 บาท 40 บาทก็ยังน้อยก็ได้อยู่นะ
ก็พอนะ
ก็โอนะคือเราไม่ได้ไปดิ้นรนไปทางไหน
โอ้ผมชอบคำพูดนี้
เราไม่ได้ดิ้นรนไปไหนเราก็ไม่คิดอยากได้แล้วเราอายุป่านนี้แล้ว เป็นเด็กเลี้ยงวัว
เริ่มต้นอีกคุณยายเลี้ยงสายพันธุ์ไหน
เลี้ยงพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาผสมไปผสมมาก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
ครับผม
ชาเล่อย่างเดียว
บรามันชาเล่พื้นบ้านทุกวันนี้เนี่ยราคาไหนพอได้สายพันธุ์ไหน
ทุกวันนี้ถ้าง่ายที่สุดก็คือไอตัวสีดำเขาเรียกอะไรนะ
วากิวเหรอ
วากิวกับ
อ๋อทำไมล่ะ
ชาเล่ เพราะว่าวากิวตัวเท่านี้เกือบ20,000แล้ว
ไอ้ยะ
ตัวเนี้ยเขาให้เป็นหมื่นละ
ไหน
เนี่ยตัวเท่านี้ให้เป็นหมื่นละ
วัววากิวนะ
แต่ตัววัวธรรมชาติพวกเนี้ย เนี่ย 3,000 4,000จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อุ้ยขนาดนั้นเลยนะโอ
จริงจริงจริง้
ถ้าวากิวราคาดีมาก
วากิวราคาดีค่ะ
แต่
วากิว
ถ้าสายพันธุ์อื่นนี่ขนาดนี้ก็3-4 พันเองนะ
ใช่
โอ้ผมไม่เคยอยากจะเชื่อนะวัวราคา3-4 พันถูกจริงๆนะ
อ้าว <laughs> มันต้อง เมื่อเขามาถามอ่ะ2,000 3,000เอองั้น
ในฮอยพูดอย่างนี้นะ
นะเอองั้น้พวกนี้เก็บไว้เอาขี้ไป
โอ โอ้ มาตีราคา2-3 พันแบบนี้เลยนะโอ้
ใช่ก็ตีราคาให้เราอย่างนี้แหละ
โอ้ทำไมเขาตีราคาดูถูกคนเลี้ยงจังเลยนะ
เอาอันนั้นมันอยู่ที่พวกเขาคือหน้าที่พวกเขาไง
อืม
มันเราหน้าที่เราก็คือก็อยากได้ราคาเนาะแต่มันไม่ได้อะทำไงอะ
ครับ ถ้าตัวผู้ตัวนี้นะ3,000 4,000ผมว่าก็ไม่ใช่ธุระแล้วนะ
ไม่ใช่จริงไม่ใช่ธุระแล้วเก็บไว้ให้มันดูมันขี้ไป
อ่า ครับผม อืม
ขี้เอาขี้มันอย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งได้100ก็ยังดีนะ
ครับผม
ถ้าปาไปเดือนหนึ่งแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ยน่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็ได้ราคาเท่าๆกับ <laughs> ตัวเนี่ยเตรียมตัวจะเข้าคอกแล้วแต่นักเรียนผ่านก่อน
อืม อ๋อ
ต้องไว้คอกนู้น
เอาออกทุกวันไหม
ออกทุกวันค่ะถ้าฝนตกนี่ ถ้าฝนตกก็ จะเข้าคอกถ้าไม่ฝนตก ให้เขามาผึ่งแดด
อืม
ผึ่งแดดผึ่งลมนิดหนึ่งเพราะว่าเขาจะ พวกแมลงทุกชนิดน่ะ
อ่า
ถ้ามันอยู่ร่ม
ครับผม
มากๆบัวมันก็หงิดหงิด
อืม
แต่เขาเคยออกมาแล้ว
ครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าวัวน่ะถ้าอยู่ในร่มนะ แมลงอะไรก็จะเกาะง่ายนะ
ใช่มันต้องใช้ยา
อ๋อ ครับผม
พวกนี้มันต้องใช้ยาเราไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย เป็น
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติจริงๆ
อ๋อ แต่ถ้าเอาตากแดดนี่ ผิวพรรณหรือความร้อนมันก็ช่วยไล่แมลงได้นะผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่ดูลักษณะแล้วก็คือเห็นไหม
อ๋อ ครับผม
แค่นิดๆหน่อยๆแค่นี้นึงถ้าวางไว้ถ้า อยู่ในคอกตลอดเวลานะไม่ต้องพูดถึงเลย
<chuckles> ทำไมครับ
ใช้ยาอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ถ้าทางที่ดีที่เราควรจะ ไม่ต้องใช้ยาก็คือ
ทำยังไงครับ
เอาแกลบสดน่ะ
อ่า
แกลบสด หว่านตรงขี้ที่แฉะ
ครับผม
แล้วพอความร้อนมันไม่ทำให้แมลงเข้าไปเกาะหนึ่งและที่สองก็คือ ใช้ ไอ้ อะไรนะ ปูนขาว
ปูนขาวนะ
ใช่ปูนขาวแล้วมันไม่แฉะ แต่ในพวกเราไม่ใช้เราเป็นธรรมชาติไว้เลย
อ๋อ ครับผม
ก็เพราะว่ากลางวันเราจะเอาออกมาอย่างนี้กลางคืนเราเอาเข้า
อืม ครับผมผมว่าตากแดดอะดีนะผมว่านะ
ตากแดดตากแดด
แล้ววัวเขาก็ชอบด้วย
แล้วมันแข็งแรงด้วยไม่ มันก็ไม่เชิงเป็นวัวขุนนะแต่มันเชิงเป็นวัวทุ่งอยู่ดีอะไร
อ๋อ
ตัดหญ้ากันแถวแถวนี้แหละ
ครับผม
ปลูกไว้ข้างหลังมั่ง ในสวนมั่งกับบางทีก็ปล่อยเข้าสวน
ครับผม
เนี่ยปล่อยให้มันเล็มในสวนนี้
อ๋อ
เขาก็อยู่ของเขาได้
คุณ ทุกวันนี้คิดไหมว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม
คิดว่าคุ้มไหมไม่คุ้มไม่ค่ะ ไม่คุ้มเพราะปกติเราจะเคยขายได้ตัวละประมาณนี้ก็
อืม
17,000 18,000
ครับผม
ประมาณนั้นก็ 3-4 หมื่น
ครับผม
ประมาณนู้นก็สัก 25,000
ครับผม
ตอนนี้ 8,000เขาให้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อ๋อ
<laughs> มันเกินไหม
มันน่าเจ็บใจจริงๆนะ
มันน่าเจ็บใจไง ไอ้วัวก็ขึ้นไอ้ดอกก็ขึ้นใช่ไหมไอ้วัวลงวัวดอกขึ้นไง
อา ครับผมแต่ก็ยังสู้นะคุณยายนะ
ก็ยังสู้สู้สู้ไม่สู้ไม่ได้แล้วเขาก็ อยู่กับเราแล้วเนี่ย
อา
จะปล่อยทั้งหมด จะปล่อยทั้งหมดก็ไม่มีวัวใครแล้วไม่มีกี่เจ้าหรอกทุกวันเนี้ย
หายไปหมดแล้วบ่อคนเลี้ยง
หายเขาขายก็ขายหมดแล้ว
ทำไมครับ
ก็เมื่อก่อนคอกหนึ่งก็ประมาณ7-8 ตัวทุกวันนี้ก็เหลือ2
อา
ตัว
ครับผม
3 ตัว
อ
เพราะว่า
ื ม
เขาไม่อยากแบกภาระ
อืม
บางทีเมื่อก่อนเขาก็แค่ ให้กินหญ้าใช่ไหม
ครับผม
ทุกนี้ก็ต้องมีหัวอาหารต้องไปซื้อ
อา
พวกอาหารวัวซื้อหญ้า
ครับผม
เมื่อก่อน เป็น วัวเป็นอะไร เป็นลูกเรา ทุกวันนี้วัวเป็นแม่เราแล้ว <laughs> เราต้องเลี้ยงเขา
อ๋อดูแลอย่างดีเลยนะ
ดูแลอย่างดี
ครับผมอืม
3 เดือน4 เดือนแล้วเนี่ย
ตัว
4-5 เดือนแล้วเนี่ย
ตัวผู้ตัวนี้นะ
ค่ะ
อืมครับผม
ก็เก็บไว้ให้มัน เขาเรียกว่าเวลา พวกนี้เขาเป็นสัตว์ เขาไปดมไปเลีย
อ๋อช่วยได้ใช่ไหม
แล้วเราก็ดูช่วยได้
อ๋อตัวผู้หนึ่งตัวจริงๆเลยนะนี่นะ
ใช่พูด
เอาไว้ดมไว้ จับสัตว์เลยนะ
เอาไว้จับสัตว์ค่ะ
อ๋อ
ถ้าหากว่าตัวเขาจับสัตว์ตัวไหนได้เราก็โอเคเลย
รู้ได้เลยนะ
รู้ได้
ช่วยได้เยอะแล้วกันนะอ๋อ
ช่วยได้เยอะ
ผมว่าก็เป็นเรื่องดีนะบางทีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขายทิ้งหมดนะ
ใช่
เก็บไว้มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
วัวนะ เห็นไหมคือเวลาขี้ออกมาอย่างเงี้ยเราพอถึงเราอยากปลูกผัก เราไถ ไถปั่นไถปั่นนะมันก็
ได้เรื่องเลยนะ
ได้เรื่องเลย
ครับผมไม่ต้องใช้เคมีเลยนะผมว่านะ
ใช่ได้เรื่องเลยนิดๆหน่อยๆก็ต้องโอนอ่ะ
ครับผม สุดท้ายนี่ก็คือยังสู้
ยังสู้ค่ะยังสู้ไม่ยอมแพ้แพ้ไปทำไม
ไม่ยอมแพ้นะ
อาชีพของคนโบราณก็ให้เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรก็อย่างน้อยก็ได้ขี้ขาย
เหมือนที่คุณยายบอกจริงๆเนาะ ต่อให้มันถูกหรือมันแพงแค่ไหนสุดท้ายก็ยังได้ขี้นะยังได้เลี้ยงนะ
<laughs> ใครยังได้ขี้ได้เลี้ยง ยังได้เพื่อนยังได้ขี้ยังได้แรงยังออกได้ออกกำลังกาย
ครับผมสุดท้ายคุณยายวันหนึ่งลงทุนกี่บาท ค่าน้ำมันตัดหญ้าค่าอะไรเนี่ย
วันหนึ่งลงทุนกี่บาทวันหนึ่งลงทุน40 บาทค่ะ
ค่าน้ำมันตัดหญ้านะครับ
ใช่ค่ะ40 บาทบวกกับค่ารถที่ลากไปอีก
เป็น50แล้วกัน
เป็น50แค่นี้แหละ
อ๋อก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่านะ
ก็เราไม่ได้ตัดไกลเราตัดแค่อาณาเขตของเราแค่นี้แหละ
ครับผม